เป็นพระพิเศษ
ตอนนี้นะคะบนก็อยู่หน้าเจดีย์แล้วนะคะมหาธรรมกายเจดีย์
ทั้งที่มีวัยเป็นขวบเท่านั้น
The Great สุทยานะคะ
เหตุแห่งความพิเศษวิเศษนี้
วัดพระธรรมกายค่ะ ที่ลานธรรมค่ะ
เกิดจากบุญ
คนเต็มลานธรรมเลยนะคะตอนนี้
ที่ต้นโพจึงเป็นแค่ห้าดวง ล้อมรอบต้นโพ เพื่อน้อมสักการะบูชา
ที่เห็นอยู่ไกลๆโน่นนะคะ ก็คือพระนะคะนั่งเต็ม
แก่พระบรมศาสดา
เจดีย์แล้วนะคะ
ครั้งอดีตชาตินั่นเอง
ย้อนไป
นี่ค่ะ
เมื่อแสนกัปล่วงมา
คนเต็มลานธรรมเลย
ตรงกับกาลสมัยแห่งพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เดี๋ยวยิ
ในครั้ง่นั้น
งมืดก็
พระปทุมุตตระพุทธองค์
เจดีย์ก็จะยิ่งสว่างนะคะ
ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว
นู่น สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ถ้าใช้เวลาเดินเนี่ยรอบมหา
พระปัญจคีตาเถรี
รัตนวิหารคตเนี่ยก็4 กิโลค่ะ
ท่านได้เกิดเป็นชาวเมืองหังสวดี เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย
คนเยอะมาก
ท่านมักจะท่องเที่ยว
<laughs> พี่โค้กก็ถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ
ไปแสวงบุญในที่ต่างๆอยู่เสมอ
แม่
จนกระทั่ง
นั่งสมาธิ
ในค่ำคืนค่ำ
หลายๆคนก็นั่งสมาธิ
แห่งหนึ่ง
ทำใจ หยุดนิ่งใสนะคะ
ท้องฟ้ามืดสนิท ท่านได้พบกับต้นโพใหญ่
นี่
ที่ร่มรื่น
เด็กๆก็มานะคะ เด็กๆก็มา
ท่าน น้อมระลึกได้ว่า ต้นไม้นี้คือสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ธรรม
ค่ะ ก็เดี๋ยวมาวัดอีกก็วันอาทิตย์ต้นเดือนนะคะ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
วันที่ 6 ค่ะ ก็ถ้าใคร
ท่านจึงนั่งลง
สนใจนะคะก็มาร่วมงานบุญกันค่ะ
ณร่มใต้ต้นโพ
ที่วัดพระธรรมกายค่ะ
แล้วน้อมจิต
ต่างชาติก็มากันเยอะเลยนะคะพระต่างชาติก็มีนะคะ
รำลึกถึงค่ำคืนตรัสรู้ธรรม
เยอะเลยค่ะ
พระพุทธองค์
บนก็ได้เดินสวนแล้วก็ได้
ด้วยจิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความศรัทธา
กราบนมัสการ
พร้อมทั้งระลึกเห็นพระพุทธคุณอันไม่มีประมาณ
พระ ต่างชาติด้วยนะคะ
ท่านจึงประนมมือไหว้ต้นโพนั้นด้วยความเคารพ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เข้าโปรแกรมแต่งภาพ
จากนั้น ก็ก้มลงกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์
โอเค
พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่า
ค่ะ ก็เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะ
หากพระผู้มีพระภาคเจ้า
พอมืดปุ๊บก็เดี๋ยวเราจะสวดธรรมจักรกันแล้วก็
เป็นผู้มีพระคุณอันไม่มีประมาณ
จะจุด โคมแบบ
ยิ่งกว่าบุคคลทั้งปวงแล้วไซ
เรียกว่าสว่างไปทั่วลานธรรมเลยนะคะเป็นแบบสวรรค์เลยค่ะ
ขอพระพุทธองค์ ได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอไม้โพนี้ จงเปล่งรัศมี ให้ข้าพเจ้าได้เห็น ในกาลบัดนี้ด้วยเถิด
โอเค เดี๋ยวเจอกันต้นเดือนนะคะ วันที่6ค่ะ วันอาทิตย์ต้นเดือนค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ ต้นโพธิ์ใหญ่